นี่คือผลกระทบจาก สภาวะโลกร้อนหรือโลกเดือด ต้นหมากนี่ก็มีอายุหลายปี นะครับแต่ก็ไม่สามารถต้านทานความแห้งแล้งได้ นะครับเข้าใจว่าหลายๆพื้นที่ กำลังประสบปัญหาภาวะโลกร้อนหรือ ภาวะโลกเดือดอยู่ไม่แตกต่างกัน ไม่เฉพาะต้นหมากนะครับนี่คือต้นยางนานะครับที่ สูงท่วมหัวแล้วครับมีอายุอานามหลายปี ก็เริ่มที่จะมีภาวะใบแห้ง ใบแห้งเหี่ยวก็ไม่แน่ใจว่า พอแห้งเหี่ยวเสร็จแล้วถ้าฝนไม่มาเติมแบบนี้ ต้นไม้เหล่านี้จะอยู่รอดหรือไม่อย่างไร สระก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ปกติทุกปีนะครับเราก็ยังสามารถจัดการน้ำได้ มาปีนี้น้ำก็เริ่มแห้งจน เอ่ออยู่ก้น ก้นบ่อไม่ใช่ก้นบ่อครับก็คือแห้งไปเลยครับ เนี่ยฮะต้นหมากที่ กำลังดูดี <laughs> กำลังมีโอกาสที่จะเติบโตก็ปรากฏว่า จำต้องล้มตายกันไปยางนาก็แห้งเฉาอย่างที่เห็น นะครับปีนี้ ในพื้นที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ก็ ค่อนข้างจะแล้ง นะครับหลังจากผ่านพ้นเดือนเมษายนเป็นต้นมา ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับเป็นอย่างที่เห็น นี่เป็นโอกาสอันดีครับที่เราจะได้มาช่วยกันสำรวจครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นกับ โลกของเราแล้วก็สภาวะโลกเดือดนั้น รุนแรงกว่าที่เราคิดแล้วเราจะรับมือ กับสภาวะโลกเดือดนี้อย่างไรนี่ครับต้นยางนาให้เห็น ต้นยางนานะครับ ใบแห้งหมดแล้วครับ เนี่ยนะฮะสูงขนาดนี้ลำต้นเส้นรอบวงใหญ่ขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ต้นยางนา จะมีโอกาสตายดูดูต้นนะฮะดูลำต้น นี่นะครับ ขนาดลำต้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะดูความสูงครับ นี่นะครับก็ สภาพใบ ไหม้แล้วครับใบไหม้แล้วมีโอกาสยืนต้นตายแล้ว โอ้โห ปีนี้ เดือดจริงๆแต่ท่ามกลางต้นไม้ที่ล้มหายตายจากไปนะครับ เราก็ยังพอมีบทเรียนอยู่ครับว่า เอ่อในสถานการณ์ที่แล้งๆแบบนี้ มีทั้งต้นที่ตายแล้วก็มีทั้งต้นที่ รอด นะครับต้นที่ตายนี่ๆครับที่ให้ดูเมื่อสักครู่ก็คือ ยางนาส่วนใหญ่ก็ ทยอยตายทีนี้มาดูต้นที่รอดบ้าง มาดูต้นที่รอดต้นที่เหมาะสมกับสภาวะ ภูมิอากาศที่ร้อนแล้งแบบนี้ เนี่ยนะครับให้ดูต้นต้นนี้คือต้นพยุง ต้นพยุงต้นนี้ก็จะมีลักษณะแปลกๆดูครับอันนี้ มีลำต้นตรงอยู่ต้นหนึ่งนะฮะที่เหลือก็ เป็นลำต้นที่ตั้ง สี่สิบห้า องศากับพื้น มองดูในแง่ศิลปะก็ พอใช้ได้ ข้อสังเกตประการหนึ่งคือต้นพยุงค่อนข้างจะเป็นไม้ที่ทนแรงมากๆทนแรงมากๆถึงแม้จะแรงขนาดไหน พยุงก็ยังยืนต้นได้นะครับไม่ได้รับผลกระทบ จากปัญหาแล้งมากนัก อีกต้นหนึ่งครับที่ยังแลดูสดชื่นอยู่เลยก็คือ ต้นสะเดานะครับผมก็ไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจว่าเหตุไฉน ต้นสะเดาถึงยัง สดชื่นนะครับยังไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าที่เห็นมีพะยูง มีสะเดานี่ฮะต้นสะเดาต้นนี้ถึงแม้จะเป็นต้นเล็กๆก็ แลดูยังสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อต้นสะเดานั้นเป็นไม้ผลัดใบ นะครับมีการทิ้งใบ ทิ้งใบเพื่อรักษาลำต้นพอถึงระยะหนึ่ง ก็ พอผลัดใบเสร็จก็ผลิใบแตกออกมาก็ยังสามารถอยู่ได้ ต้นหนึ่งครับที่มีความทนทานแน่นอนอันนี้ก็คือ ต้นมะม่วงครับต้นมะม่วง สามารถอยู่รอดได้ นะครับต้นว่า ก็ยังไม่มีปัญหาเนี่ยฮะต้นมะม่วง นี่ต้นนี้ก็ยังสดชื่นอยู่นะครับอาจจะเป็นพืชท้องถิ่น ที่สู้ความร้อนความแล้งได้ก็คือ ต้นอารางหรือว่าต้นนนทรีต้นนนทรี ก็ยังแลดูสดชื่นนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ เป็นสถานการณ์ที่ เราจะได้รู้แล้วครับว่าน้ำอดน้ำทน ของต้นไม้แต่ละชนิดนั้น คงมีความเหมือนความต่างกันแน่นอนแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นแน่นอนวันนี้คือ ต้นสะเดา นะครับต้นอาราง ก็ยังคงมีน้ำอดน้ำทนสูงอยู่ ถึงแม้จะไม่มีน้ำนะครับถึงแม้จะไม่มีน้ำหรือว่า ไม่มีฝนตก มาเลยนะครับในช่วงเดือนเมษาพฤษภา พื้นที่ตรงนี้ไม่มีฝนตกนะฮะแทบจะไม่มีฝนตกเลยนะครับ ก็ระบบการจัดการน้ำก็ไม่ดี นะครับเราก็ไม่รู้จะมีทางออกยังไงแต่ว่าก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ว่า เนี่ยนะฮะอีกต้นหนึ่งครับ ต้นสะเดาก็ยังสดชื่นนะครับภายใต้สถานการณ์วิกฤตในครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือ พืชอะไรที่สามารถอยู่รอดได้ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตหรือความร้อนแรงของ ภาวะโลกร้อนภาวะโลกเดือด วันนี้เท่าที่สังเกตนะครับ ที่อยู่ได้แน่ๆรอดแน่ๆหนึ่ง ต้นสะเดาครับสอง ต้นมะม่วงนะฮะต้นมะม่วงเนี่ยฮะให้ดูมะม่วงต้นนี้ ก็ไม่ค่อยสะทกสะท้านนะฮะก็ยังยืนเด่นโดยท้าทายอยู่เลยนะครับ ต้นมะม่วงก็ยังอยู่ได้นะครับ ต้นสะเดาก็อยู่ได้ต้นอรางนนทรีก็ยังอยู่ได้ เอาละครับก็ถือว่ามาวิเคราะห์ต้นไม้กันในสถานการณ์ ความร้อนความแล้งครับว่า ต้นอะไรเหมาะสมกับพื้นที่เรานะครับแล้วก็ ในอนาคตก็คงจะต้อง ปลูกต้นไม้เหล่านี้แหละครับที่มันมีความเหมาะสมกับ สภาพ โลกเดือด แล้วก็สภาพพื้นที่ท้องถิ่นท้องที่เราเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันเอาละครับคลิปนี้พาท่านมาดูน้ำอดน้ำทนของต้นไม้ก็คงจะพอเห็นภาพเจอกันคลิปหน้าครับผม